เชิญครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทั้งห้าสิบเจ็ดท่านนะครับ สวัสดีคนดูห้าสิบเจ็ดท่านนะครับ วันนี้พามาดูอาหารเวียดนามครับ เดี๋ยวพาไปดูตู้ปลาหน่อยครับผม บรรยายด้วยนะ
นี่นะคะทุกคนคะ ปลาสดสดหอยสดสดเลยนะคะที่นี่ นี่ สาหร่ายก็สดนะคะ นี่ค่ะน้องกั้งค่ะน้องกั้ง อันนั้นกามูนะคะแพงมาก กิโลละหกแสน ห้าหมื่นนะคะ นี่ดูปูก่อน ปูก็แพงเหมือนกันนะคะ หอยค่ะมีหอยด้วยนะคะ มากๆเลย มาไหว้กันเป็นๆเลยนะคะ กลับมาที่โต๊ะนะคะ วันนี้ร้านนี้คนเยอะมากเลย อร่อยนะคะถือว่าอร่อย อาหารไทยถือว่าอร่อย
เออร้อยสามสิบท่านนะพาท่านผู้ชมไปด้วย พูดดัง
เดี๋ยวเราไปดูร้าน หน้าร้านนะคะหน้าร้าน วันนี้ลูกค้าเยอะมากนะคะ ช่วงเทศ คะ นี่ค่ะลูกค้า จะมีคนจีน เกาหลี แล้วก็เวียดนามนะคะแล้วก็ฉันเป็นคนไทย ก็มาทานที่ร้านนี้นะคะ อร่อยมากอร่อยมาก ดูรถก่อนนะคะ เทศกาลตรุษจีนเรา นี่ค่ะคนเยอะมาก บรรยากาศร้านดีมากเลยนะคะ อร่อยถือว่าแวะมาแบบ บังเอิญมาจริงๆค่ะบังเอิญมาจริงๆลูกค้าเยอะมาก ต้องจองโต๊ะกันเลยนะคะวันนี้ จองโต๊ะกันเลยพนักงานน่ารักมาก ต้นไม้ก็ของจริงนะคะทุกคน จากบ้านเรา มาเป็นครอบครัวนะคะทุกคน กลับไปที่โต๊ะนะคะ บรรยากาศ
คุณดูเท่าไหร่ครับ
หืม
สวัสดีครับ มาแซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อเบาทั้งลาวทั้งเบาทั้งไทยเบาทั้งเวียดนาม เออ một trăm sáu người nha, một trăm sáu mươi người nha, xin chào nha. อันนี้คืออ่า อะไรนะ หอยนางรมนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
ดานังค่ะดานัง
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ดานังจำชื่อจังหวัดไม่ได้ครับผม
สดเลยนะคะ
ไลฟ์นี้ไม่ได้ไลฟ์ขายของนะครับผม ไลฟ์ให้ดูบรรยากาศเวียดนามนะครับเผื่อใครมาเที่ยวจะได้รู้เลยครับ ชิมดูครับเป็นไงครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ
สดมากค่ะสดมาก
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
เสียงไม่ชัดเจนนะบอกได้นะครับผม เออชนชน เบียร์เวียดนามถูกๆครับผมโย่ หมกไข่บาโย